วันนี้ติ๋มพาทุกคนมายำเห็ดหูหนูใส่ปลาซิวแห้งกันนะคะทำเป็นกับแกล้มก็ได้กินเล่นก็ได้กินกับข้าวก็อร่อยดีนะคะ ติ๋มจะมาลวกเห็ดหูหนูก่อนค่ะ ลวกสุกแล้วก็ตักขึ้นได้เลยค่ะ มะเขือเทศนะคะพริกจินดานะคะหอมแดงกระเทียมนะคะความเผ็ดก็ใส่ตามชอบเลยค่ะนี่ติ๋มใส่พริกเม็ดเดียวนะคะ แล้วก็จะมีผักจีผักแพ้วนะคะปรุงรสชาติติ๋มใส่เกลือผงชูรสนะคะแล้วก็หนีบมะนาวลงไปนะคะ จะใส่เป็นน้ำปลาก็ได้ค่ะ รสชาติก็เอาที่เราชอบได้เลยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ รสชาติอร่อยดีนะคะทุกคนเวลาเคี้ยวแล้วเพลินดีค่ะ โรยปลาซิวแห้งทอดนะคะ แล้วก็จะมีงาค่ะ รสชาติอร่อยมีประโยชน์ดีต่อสุขภาพนะคะลองไปทำกันดูนะคะ